The streets may seethe with criminals. Arkham's most dangerous inmates may have taken residence in our cherished landmarks, but it's business as usual for many citizens, demonstrating the resilience and can-do attitude which has seen Gotham City safely through similar crises in the past. Commuters have abandoned their cars and headed for the metro system, a reliable refuge from the... What? Oh. <clears throat> I'm sorry, we're just getting news of a big explosion at the Midtown Metro Station. Citizens are advised to make alternative travel arrangements.
แล้วพวกเองกลับไปดูทำไมกันแล้ว ไม่นะทำอะไรฮะ อย่ารีบร้อนในการฝึกฝึกนิยายครับตอนที่จะมาไอ้นี่เล่นเกมอยู่ผมรู้สึก ผมคิดไปเรื่องอื่นแทนครับโอ้ยแย่จริงๆเลยผมคิดเรื่องอ่านนิยายอยู่ คุณเข้าใจไหม คือนิยายมันก็ใกล้หมดแล้วนะมันยังเหลืออยู่แหละแต่มัน มันเอ้ยมันยังไงดีนะ คือผมมาคิดอยู่ว่าก็ฟื้นเลยไหมแต่มันก็เสียเงินเกินไปมันก็ มันก็ต้องใช้เวลาคิดนะนะ มันลำบากจริงเลยการฟื้นนิยายเนี่ย เพราะในเงินก็ไม่ค่อยมีนะครับผมเลยต้องคิดอยู่ก็ ก็ว่าก็ทำงานแต่ก็ก็ทำนะครับแล้วก็ เอ้ยมันไม่ทำสักทีเนี่ยคือก็มาอัดคลิปอย่างนี้ตลอด มาบรรยายให้ทุกคนว่าผมขี้เกียจแค่ไหนเนี่ยมันเหมือนมือมันคิดได้นะคือคิดในเรื่องได้นะแต่ผม ร่างมันไม่ไปอ่ะ เฮ้ยแย่จังเลยเฮ้ยมันไม่ไปเว้ย นอนเลยไปพวกเองอ่ะ ไม่ใช่เพื่อนแท้โอ้ยเจ็บ อี เอ้ยชีวิต เออแล้วไม่มี ตู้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  อ้าวไปสิบัดปล่อยฟอ ในเวลาลุยแล้วครับ พลังงานเต็มเปี่ยม ว่ายน้ำยังได้ มาแกะ นี่ไง เอาบ้างนี่ไงแบทไฟฟ้าแบทไฟฟ้ารู้จักเปล่าไอ้น้อง เฮ้ยโอ้โห ก็บินได้นะ ฮี่ต้องเป็นชาเอ็กซ์กันถึงบินได้กันเลย เรื่องมากจริงๆ ลองหน่อยครับ เฮ้ยได้ไหมเนี่ยนะแต่งี้ง่ายกว่าครับ นี่นะ รถไฟชนครับพี่ อย่างน้อยมันก็ชนนะน่าปะโถ ผมแค่พูดผิดไปนิดเดียวเอง นี่นะมันชนมือไอ้ไอ้ชนเท้าเฮ้ย เหมือนเฮ้ยเงิน เป็นหมื่น เฮ้ยยา เฟสไฟฟ้า เล่นไฟฟ้า หมัดไฟฟ้าต่อยไฟฟ้าไม่เข้าเลย โคตรแข็งไม่นะ จะเอาเหรอฮะ มันฟูบุตรเหล็กราชาของข้าแล้วไม่มีทางอ่ะอย่างนี้ก็ต้องเป็น เอ่อ เรียกว่าไงนะลืมไปแล้ว ไม่นะพลังทำลายมันกระจอกจริงแค่ตัวนี้ ครับเผื่อให้เลยนะ คนช้าได้เกิน เฮีย โอ้อย่างนี้ไปสดชื่น ทำไม เจ็บเท้านะครับพี่น้อง พลังงานคืนด้วยงก เอาฮะ ไม่ไงแอดเวนคิวจมน้ำไปไป สุดท้ายอนาคตก็ให้เราเปลี่ยนเป็นหุ่นยนต์ไฟฟ้า อีกจากยาไกลไปเลยครับ โอ้โหไม่ถึง มันไกลไป ไม่นะ เบิร์ด ต่อยเอาก็ได้ ไม่มีใครนั่งเลยฮะ ยูฮูมีใครอยู่เปล่า มีปีแปลก ไม่นะ แล้วพวกแมนอยู่ไหนเนี่ย โอ้ย เหนื่อยใจกับมันจริง มาเนี่ยพวกแมน เฮ้ย เกะกะ ได้แล้วครับ เป๊บเลย เป๊บ คิดถูกจริงๆที่เอาเหล็กมา โป้ง โป้ง นั้นประกอบเองก็ได้ครับพี่ เฮ้ยย่อ จมดินเลยครับพี่ ปุ๊บ แบทขึ้นเปียง ไม่ไง เฮ้ย แต่ยากแต่เกณฑ์จริงฮะ ติด แตกสิ เฮ้ย แตก ดีมาก เออ ขี้เกียจแล้ว เฮ้ยโมโห เคลียร์ดิฟูแมน อ้าว เยี่ยม ตอนนี้ฟูแมนโดนขังไปละ แย่จังเลย เออ โดนเตะเลย ลงมา ตอนนี้ฟูแมนบินไม่ได้เนี่ยครับลำบากลำบาก ที่ได้แค่ตัวถูกแท้ๆเลย ปุ๊บ แบทบินได้ ทำไม ปุ๊บ โอ้ย ก็ได้แล้วก็ได้แล้วก็ได้แล้ว และมันก็เอารถไฟเราไปแล้ว มาปล่อยทิ้งตรงนี้แทน ฉลาดจริงๆเลย ทำไมต้องให้ฟูแมนขึ้นไปด้วยนะ อยากรู้จริงๆ จะลองให้ขึ้นไปดูก่อนนะครับ ผมคิดอะไรอยู่ ตอนนี้ก็รู้กันอยู่แล้ว บินไปเลยครับพี่ ถือเพราะว่าทำเป็นทางไว้กันนะครับ อะไรวะเนี่ย นี่มันเอ่อ ไอ้นี่นะครับ ชุดทำลายหินปีดำครับ ขึ้นไปไม่ได้ มันอยู่ฝูงเกินไป เล่นที่ฝูงเหรอฮะ ที่กระจอก อูเบอร์แมน ยังไม่ เลิกเล่นอีก พวกนี้เนี่ยนะ แล้วก็ชักช้าจริงเลยเนี่ย จอมมาบูดี จอจอมาบูดีที่ยังไม่มองข้ามไม่ไม่มองแค่กินลีลีลีมีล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 ีมีของตน ต้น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 เอง ต้นต้น เอง เฮ้ยอย่า เอ้ย ถึงเฟ้โอ้ยไม่ถึง มันต้องเมื่อกี้ไม่ได้กระโดดครับ มันเลยไม่ได้มันเลยไม่ได้ระยะ ปิ้วถึงเว้ย ถึงเฟ้ยทำไมไม่ได้อะหรือเราไอ้นี่จับที่นั่งผิด เป็นไปได้ ต้องลองหลายรอบครับ ที่ความสำเร็จที่ไหนความลำให้ที่นั่นเคยเล่นได้ไหม ทำไมไม่ได้ มีอะไรนี่ไง ได้แล้ว นี่ไงบูชาคาเต้มาเยอะ ไม่ได้ครับต้องใช้ฟูแมน แตกเพ่ หัวกระแตก เหนื่อยใจจริงๆเลยผมเนี่ย จอมาที่ชอบมันผู้ที่ยังไม่เอาไม่ได้กะ จมน้ำเลยครับพี่ ก็อย่างที่บอกครับซูเปอร์แมนเป็นแค่แรงเยอะครับ ไม่ได้มีพลังเออมีพลังมหาศาลนะครับ แต่ไม่มีศิลปะการต่อสู้เลย ก็ถ้าบอกว่าแบ็กแมนก็นะครับ มีกำลังน้อยครับ มีแต่มีศิลปะการต่อสู้คนครั้งนี้มีกำลังเยอะแต่ไร้ศิลปะ เอ้ยถึงแรงก็น้อยแต่พี่ยังมีกลิ่นอยู่นะเว้ย กลิ่นเยอะป่ะ เกะกะ มันเล่นอย่างเงี้ย เฮ้ย แต่พี่ต้องเอาเจ้าเออแบทยักษ์มานะ อีกได้รู้เรื่องแน่ มา จะเอาเหรอ เออ เฮ้ยย่า มันมีของอยู่ข้างในอ่ะจะเอายังไงเนี่ย ลายไม่ได้ด้วยทำไมวะเนี่ย โอ้ย ไม่น่ากระโดดเลยเรา แม่ ก็เอาฮะ ลายไม่ได้ครับ ทำไงวะเนี่ยตรงนี้เนี่ย อ๋อนี่ไง แผนมันเป็นทองครับอย่าบังสิ จ้ะ เฮ้ย เอาเหรอฮะ รู้จักพี่ไปแล้วพี่คือใคร นี่คือซูเปอร์แมน แรงกระตกไปเยอะก็ตามบังอย่าบังอย่าบังอย่าบัง อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเออ เอาเหรอ แอะช็อตเลย มันมีให้ตีเล่นครับ บังตอนหลอมสิเฮ้ย ทำลายทำลายเร็วเร็วเร็ว คนไปกระสอบทรายนาน ทำไมหมดกลืนนั่นล่ะ เฮ้ยเอาไป เยอะไปไหนวะเนี่ย ไม่นะอินไซ คิว ไปดีกว่า รถไฟกันเป็นรถไฟแยกไปได้ น่าเฝ้าจริงเป๊ะเลยครับพี่ เออ ก็เอาฮะ กระจอกเอ้ย อ้าวไม่ขึ้น ทำไม อะไรฮะแบ็คแมน เอ้ยทำไมอ่ะขึ้นไม่ได้ เออ เฮ้ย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  เออ ไม่ยังไงเล่ากระจอกเอ้ย แข็งแค่ไหนพี่ก็ต่อยได้ทั้งนั้นแหละเอ้ย ยกเว้นเหล็ก ต้องใช้แบตไฟฟ้าครับ จู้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 ความเร็วพวกมันมันลดลงมาเยอะนะ ดูดไฟฟ้าครับ อ๋อ ปูชาร์จแล้วตอนนี้ ฝากกำลังค่าเหนือเทพแล้ว ยกเองก็ได้ ตัวแก อ๋อมันได้อย่างงี้พี่นะบินไม่ขึ้นด้วย จะขึ้นเว้ย พี่ต้องไม่เอาของ ไม่ขึ้น มันไม่ยอมขึ้น ยังหน้าเฝ้าจริงคนนี้ เฮ้ยมันไป เฮ้ย ไม่บินไม่ขึ้น มารยาทเยอะจริงๆคนคนนี้ คือแบ็กแมนเนี่ยคือผลักไปเลยครับคนนี้